กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของสวัสดีคุณบ้านนะคะ ในช่วงนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่บูธของ DWP กันแล้วค่ะ เมื่อสักครู่นี้พอเดินมาถึงปุ๊บอาจารย์ได้มาดูผลงานบอกว่าอึ้งแทบทุกผลงานเลยใช่ไหมคะ
กำลังอ้าปากค้างอยู่ฮะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะได้เห็นผลงานเดี๋ยวก็จะให้ทั้งสองท่านนะคะได้อธิบายถึงคอนเซปต์ของแต่ละผลงานไปด้วยละกัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็อันนี้มันกลับมาที่ introduction พอดีเลย
ฮะ
เลยโชว์แผนที่ว่าตอนนี้ในออฟฟิศเรามีที่ไหนแล้วบ้าง
โอ้โห
ค่ะ
นะคะเราเริ่มตั้งแต่งาน residential เราทำทั้งหมดเลยตั้งแต่โครงการresidence
ฮะ
โรงแรมนะคะ
ค่ะ
ครับ
retail แล้วก็
โอ้โหนี่คือ
โรงพยาบาลโรงเรียน
ชื่อของ chain ต่างๆ
ใช่คือ
ค่ะ
ลูกค้าของทาง DWP นะฮะโอ้โห
ลูกค้าเราทั้งนั้นเลยครับ ใช่ครับ
อันนี้ Project HQ นะคะของแสนสิริตรงทองหล่อกำลังสร้างอยู่ชั้น
เยอะมากเลย ฮะ
ใช่ตอนนี้ชั้นน่าจะเป็นชั้นที่
ไหน
24 แล้วครับ
ค่ะตึกกี่ชั้นคะ
ครับผม ตึก 36 ชั้นครับเนี่ยครับล็อบบี้ค่อนข้างสูงนะครับเราเน้นส่วนกลางอันนี้ภาพ
โอ
under construction
้
ค่ะ
อันนี้ถ่ายเมื่อประมาณ
ทองหล่อ
อื
2 เดือนที่แล้วแล้วครับ
มมันเลยนะฮะรูปแบบน่าสนใจมากเลย
ครับผม อันนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งอยู่ตรงซอยสุขุมวิท 39 นะครับที่เรา
ครับ
ค่ะ
mention กันไปว่าเมื่อกี้นี้ใช่ครับว่าขายหมดค่อนข้างรวดเร็ว
แสนสี่เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
เป็นตัว high-end ที่เริ่มต้น 200,000 บาท
ค่ะ
ตารางเมตรละ200,000นะ
นะครับ ครับ
ตารางเมตรละ 200,000ขายหมดเลยนะฮะโอ้โห
ใช่ครับ ใช่ครับ
น้องมีนไปซื้อสัก ตารางเมตรไหมฮะ
โอ้โหครึ่งตารางเมตรได้ไหมคะ
อันนี้เราจัด Facility ค่อนข้างเต็มนะครับค่อนข้างใหญ่น
ค่ะ
อันนี้คือออกแบบ
ะครับ
architecture ด้วยออกแบบ interior
ค่ะแล้วก็
Interior
ด้วยนะฮะ
interior ด้วย
ด้วย
อันนี้จะเป็น sales office ของเขานะคะที่อยู่ซอย39แต่ตอนนี้รื้อหมดแล้วเพราะว่าขาย
อืม ครับ
ค่ะ
หมดค่ะ
ครับ
อืม
นี่พรีเวอยู่ตรงซอยลุมพินี
ครับ
ค่ะ ก็จะเป็นผลงานของแสนสิริเราเอามากรุ๊ปรวมกันนะคะ
ฮะอ๋อ
ค่ะ
ก็จะมีควอโตรด้วย
โอ้ตึกนี้ รูปด้านมันมากเลยฮะท่านผู้ชมฮะ
โอ้นี่
อันนี้ซารายาค่ะที่อาบู
ครับ
ค่ะ
ดาบี
ที่อาบูดาบี
ค่ะ ก็ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่
โอ้โห
นี่เป็นส่วนใหญ่เป็นผลงานของทางตะวันออกกลางนะครับ
ค่ะ
ครับผม
โอ้นี่
ส่วนจะเป็นตึกสูงสูง
ใช่ครับ
เป็นความภูมิใจ ของประเทศไทยได้เลยนะฮะผมพูด
ค่ะ
ครับ
อย่างนั้นได้เลยนะฮะว่า
ครับ
ค่ะ
เราได้มีการให้บริการวิชาชีพสถาปัตยกรรมของเราเนี่ยไป ไกลขนาดนี้เลยนะฮะแล้วก็เป็นที่ยอมรับเลยนะฮะในระดับนานาชาติเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
แต่ละประเทศที่เราอยู่เนี่ยอย่างที่ Middle East หรือว่าที่มาเลเซียหรือที่เวียดนามเขาก็จะรู้ว่าเราถ้าเขาจ้างเราก็จะเป็น
ครับ ฮะ
knowledge ของคนไทยเรา
ครับ
ครับ
เป็นบริษัทไทยเราก็จะ known ในประเทศนั้นว่าเป็นบริษัทไทยอะค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะลูกค้าก็จะสนใจ
แล้ว วิธีการได้มาของงานนี่มันเป็นยังไงฮะนี่น่าสนใจเหมือนกัน
ก็ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ดูใน portfolio เราอะค่ะดูในเว็บไซต์เรา
ค่ะ
ฮะ
ค่ะแล้วก็ปากต่อปากก็จะมีลูกค้าที่เหมือนกับว่าretain
ฮะ
นะคะเรา retain ลูกค้าค่อนข้างดี
ลูกค้าเก่า
ใช่ครับ
ใช่ลูกค้าเก่าเราทำงาน
อืม ครับกลับมาใช้บริการเราอยู่เรื่อยๆ
อย่า งเดฟ MBM เนี่ยเราก็ทำงานเขามาเกือบ 20 ปีแล้วค่ะ
อืม อื ม อันนี้เป็นส่วนของ retail นะฮะ
ส่วนของ retail ค่ะ
ครับ
คือเรียกได้ว่างานหลากหลายมาก
หลากหลายค่ะเราจะมี
หลากหลายครับ
portfolio ที่หลากหลาย
โอ้นี่อันนี้รูปด้าน
ค่ะ
อันนี้
สวยครับ
พันทิปค่ะ
อ๋อพันทิปที่จะทำใหม่นะฮะ
ก็จะเป็น renovation
ครับ
ใช่ค่ะใช่
โอ้โหนี่เป็นแหล่งที่
จะได้เห็นเร็วๆนี้นะ
เอ้ยเห็นเร็วๆนี้นะ
ครับ
พันทิปที่เคยเห็นภาพเก่ามา
ปรับปรุงโฉมใหม่เลยนะ
ใช่ครับ
อย่างนี้พิเศษเขาต้องไปแน่นอนเลยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกไม่ยอมไปเนี่ยพันทิปเก่านะฮะ
ค่ะอันนี้เกสรป่ะคะ
อันนี้หลุยที่
เอาไปที่
อ๋อ
กัวลาลัมเปอร์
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 ค่ะแล้วก็มองบลองค่ะ
นะฮะ อ๋ออันนี้เป็น
ก็จะมีพวก boutique brand เหมือนกัน
ครับผม
ตอนนี้เราก็กำลังทำ Cartier อยู่ที่โพเรียม
อืม
ครับ
อืม
อ๋อเป็น shop ข้างในด้วยไม่ใช่
เป็น shop
ใช่
อยู่ในศูนย์การค้า
เฉพาะตึกอย่างเดียว
ใช่ครับ
นะฮะ โอ้นี่ Raffles นะฮะ
Raffles ที่บาเรน
เออ
ครับ
แล้วก็ด้านโรงแรม
โรงแรมก็ทำได้
โรงแรมก็ทำ
ครับ ครับ
อืม
ก็จะเป็นกลุ่ม
นี่ดู
chain ของโรงแรมนะคะที่เราทำงานด้วย
ครับ ครับผม
ก็จะเกือบทุกกลุ่มที่เราเคยทำมา
ค่ะ
โอ้นี่ครบแทบจะครบทั่วโลกทุกแบรนด์แล้วนะฮะเนี่ย
แล้ว
อืม
ครับ
อันนี้ไม้ขาวนะคะที่ทำงานที่ภูเก็ต
ไว้ครับ
ค่ะ
ก็สไตล์ออกไทยๆ
โอ้ไม่ได้เฉพาะแบบว่า modern นะไ
เป็นกลุ่มพูลวิลล่า
อ่า
ทยๆด้วย
คือสิ่งที่น่าสนใจที่
ใช่ครับ
ค่ะ
ผมเห็นเนี่ยจากตัวรูปที่ run ออกมาเนี่ยก็เห็นได้เลยนะว่างานของ DWP เนี่ยมันค่อนข้างหลากหลายมาก
หลาก
หลาย
เลย
หลาย
ใช่ครับ
คือจะไม่บอกเฮ้ยโอ้ถ้าเป็นงานเห็นแล้วบางที
ค่ะ
ใช่
เอ้ยใช่หรือเปล่าเลยแต่ว่ามันมีความแปรเปลี่ยนไปตามบริบทไป
ค่ะ
ค่ะ
ตาม
ใช่
ใช่
วัฒนธรรมไปตาม
ครับ
ทำได้ทุกสไตล์เลย
ใช่อย่างเราจะไม่มีสไตล์ที่ยึดถือเป็นหลักแน่นอนนะครับ
ทำด้วยสไตล์ เออ คือผมว่าตรงนี้
ค่ะ
เราก็จะตอบสนองลูกค้า
น่าจะเป็นจุดขายสำคัญเหมือนกันนะเพราะบางทีคือผมว่ามันก็ก้ำกึ่งกันระหว่างคือในพูดในฐานะที่เป็นสถาปนิกด้วยนะคือบางทีเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะบางทีสถาปนิกจะไปแสดงความเป็นตัวตนของตนเองในงานของลูกค้า
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
มากจนเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
ประมาณนี้นะฮะซึ่งบางลูกค้าบางคนเขาก็ชอบว่าโอ้
ชอบใช่ครับ
คือถ้าเป็นแบบระดับแบบ master อันนี้ก็โอเคนะแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบระดับประมาณหนึ่งผมว่าจริงๆในเรื่องของการตอบสนองความต้องการ
ค่ะ ต้องการ
ครับ
นะมันเป็น
ค่ะแล้วอย่างที่บอกเรามีพนักงานจากทั่วโลกเลยแล้วเขาก็ถนัด
ครับ อ่
มี
ไม่เหมือนกัน
า
ความหลากหลาย
ใช่ใช่
ใช่มี
ใช่
ใช่
ความหลากหลาย
ทางความคิดด้วยวัฒนธรรมด้วย
เออคือประเด็นนี้ผมว่า
สมมติว่า concept อย่างนี้เนี่ยเราก็จะใช้พนักงานอีกกลุ่มหนึ่ง concept ไทยๆ
อืม อืม
อืม
อย่างนี้เราก็ใช้อีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
ค่ะ
เพราะเขาจะมีความเข้าใจ
ครับ
ใช่แล้ว
ใน
ใช่ครับ
detail ก็ไม่เหมือนกัน
ต้นทุนของวัฒนธรรมของสังคมในประเทศนั้นๆมากกว่าโอ
ค่ะ
ใช่
ครับ
้
ค่ะ
อืม
อันนี้ตั้งแต่เปิดบริษัทมารวมผลงานนี่ กี่
เยอะมากค่ะ
สักกี่ร้อยกี่พันคะเนี่ย
ก็นับเป็นปีแล้วกัน
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเรามีเกือบ300ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โปรเจกต์ถ้านับเป็นโปรเจกต์
300 โปรเจกต์นะฮะ
ค่ะ
ค่ะเกือบ300โปรเจกต์
ครับ
อืมโอ้นี่สไตล์เป็นแบบ
อันนี้ Amazon ที่หัวหิน
เออซอย
บ้านดินอะไรพวกนี้ก็
ค่ะ
ค่ะ
ทำได้นะฮะ
ครับครับ
หลากหลายจริง
เราดูคงคิดถึงเรื่อง sustainability ด้วยค่ะพนักงานเราทุกคนเนี่ยจะเรียนทางด้าน
ๆครับ อืม
LEED ด้วย take
อ๋อ
ค่ะ
class แล้วก็ไปสอบ
ไปสอบด้วยนะฮะ
ค่ะเป็น LEED GA
ครับ
เกรด GA นะฮะมีเยอะไหมฮะหลี GA ตอนนี้อยู่ในออฟฟิศ
อ๋อมีประมาณ 15%ถ้าทั่วเลยนะคะ
โอ้
450 15% เราอยากให้มีสัก
อืมแหมเยี่ยมจริง
50%
ค่ะ
ๆนี่ไปตะลุยเมียนมานะอยู่นะฮะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ที่ยากขึ้น
ก็งานแต่ละงานนี้ก็มีความหลากหลายมีความน่าสนใจนะฮะในแง่ของทั้งในแง่ของรูปแบบทางสถาปัตยกรรมนะครับในแง่ของ
ค่ะ ค่ะ
detail ในการออกแบบและในการตกแต่งนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ผลงานที่ได้ชมไปนี่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะของทาง
ครับ
DWP ค่ะอยากจะเข้าไปชมผลงานหรือว่าสนใจค่ะจะติดต่อได้ยังไงบ้าง
อืม
ก็เข้าไปในเว็บไซต์ได้เลยค่ะ
คะ
หรืออยากใช้บริการนะฮะเป็นลูกค้านะฮะ
อ่า
ก็เข้าไปในเว็บไซต์ได้นะคะก็
ครับผม
ที่ .com
www.dw.com ค่ะ
ค่ะ ก็ในนั้นก็มีรายละเอียดแล้วก็มีผลงาน
มีรายละเอียดหมดเลย ใช่
ครับ
ที่ได้ผ่านๆมาให้ได้ชมกันหมดเลยนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้ โห
ตื่นตาตื่นใจจริง
ตื่นตาตื่นใจนะคะต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับทั้งสองท่านค่ะคุณสรินรัตน์แล้วก็คุณพงษ์ณรงค์นะคะที่
ๆครับผม
นำรูปแบบการดีไซน์นะคะผลงานของไทยเนี่ยไปโชว์ทั่วโลกเลยมาให้เราได้ชมกันในรายการสวัสดีคุณบ้านนะคะขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะค
ขอบคุณครับ
นะครับ
ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ค่ะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะของรายการสวัสดีคุณบ้านค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธนะคะเวลาทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มทาง Design Channel ค่ะแต่คุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากจะพูดคุยกับเราหรือว่าติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆนะคะก็สามารถส่งอีเมลมาได้ค่ะที่คุณบ้าน .design@gmail.com นั่นเองค่ะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะวันนี้เราทั้ง4คนต้องลาไปก่อนค่ะกับผลงานสวยๆแบบนี้นะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ